ก็วันนี้ก็อยู่ในป่าอเมซอนนะครับ ทุกคนครับก็ประมาณนี้นะครับ ดูครับต้นไม้นะครับ ไม้อะไรรู้สวยงามเยอะมากนะครับ ดูครับ ธรรมชาตินะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็อ่าอยู่นี้ก็อยู่ที่บ้านนานะครับ บ้านนาแบบ อยู่แบบธรรมชาติ แล้วก็ คนที่อยู่แบบธรรมชาติอาจจะรู้นะครับ แบบอยู่ในป่าอยู่อยู่ในดงนะครับ ต้นไม้ก็สวยนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ไม่ ไม่สร้างก็ไม่ใช่นะครับ ไม่รู้นะครับไม่อะไรนะครับ สวยงามนะครับ อันนี้ถ้าเอาไปปลูกนะครับ ทุกคนครับ อาจจะทำให้ผลิตภัณฑ์ของเราอาจจะ ใช้งานได้นะ เพราะว่าอนาคตของเราอาจจะใช้ไม้แบบ แบบนี้บ้างนะครับ แบบนี้นะครับ เนี่ยครับ สวยงามครับ เนี่ยครับประมาณนี้กลับไปนี่ก็เป็นที่ไร่นานะครับ ประมาณนี้นะครับ อยู่ในป่านะครับแบบธรรมชาตินะครับ นี่ไงครับ นี่ครับเพื่อนๆ นี่ก็อยู่ในป่านะครับ ป่ามิชชั่น ป่าไม้สวยงามนะครับ ก็ผมไม่ได้อะไรนะครับก็ จะ รีวิวให้เพื่อนๆทุกคนดูนะครับรีวิวนะครับ ให้เพื่อนๆทุกคนมาดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สวยงามมากนะครับ เนี่ยครับ ต้นไม้ประเภทนี้นะครับ ใหญ่มากครับ ไม่ ไม่สางนะครับ เนี่ย สวยลำสวยนะครับ เนี่ยอยู่ในป่านะครับโอ้ แบบธรรมชาติแล้วก็บางอีกนะครับ อาจจะไม่ค่อยนาปานใดนะครับนี่เวลาที่เขาตัด บางมากนะครับ คลิปนี้อาจจะไม่มีแล้วมากนะครับ ก็รีวิวอันที่อยู่ในป่าดงแบบธรรมชาติของเรานะครับ ก็ไม่มีอะไรมากขอขอบคุณครับที่เข้ามารับชมด้วยกันนะครับ ที่อยู่ใน ช่องช่างอินช่างลินอินตีเน่นะครับ ขอขอบคุณครับ